วิกกี้ฝากข้อความถึงแฟนคลับทุกคนในวันที่จดทะเบียนสมรสกับเวียร์ เรียกว่ามีเรื่องน่ายินดีและสร้างความเซอร์ไพรส์ต่อเนื่องสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่เพิ่งจะออกมาประกาศว่าเตรียมจูงมือแฟนสาวนอกวงการวิกกี้เข้าพิธีแต่งงานวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดพระเอกดังก็ได้ควงวิกกี้ไปจดทะเบียนสมรสแล้ว โดยในอินสตาแกรมของสาววิกกี้ได้โพสต์ภาพคู่โชว์ทะเบียนสมรส พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า 080722 ฝากครอบครัวคณารศของเราด้วยนะคะ หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งเวียร์และวิกกี้ ไม่ว่าจะเป็นรักเฮียและรักน้องวิกกี้ด้วยค่ะ น่ารักมากค่ะ Congratulations on your wedding นะคะ ยินดีกับเฮียและวิกกี้ด้วยค่ะ แฟนคลับเฮียยินดีมีความสุขและดีใจมากค่ะ รักคุณทั้งสองคน และยังมีคอมเมนต์อื่นๆมาแสดงความยินดีอีกเพียบ